คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมา ฟุตบอลลาลีกาสเปน มีลงเตะนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เราไปดูผลการแข่งขันของทุกคู่ พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ก่อนอื่นเรามาดูเกมของคู่เรอัลมาดริดทีมที่ยังมีลุ้นแชมป์พบกับเออิบา โดยในครึ่งแรกเรอัลมาดริดก็ขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ สี่ จากการยิงของโทนี่ โครสทำให้มาดริดขึ้นนำที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นนาทีที่ สามสิบ ก็ขึ้นนำที่ สอง ประตูต่อศูนย์ จากการยิงของเซร์คิโอ รามอส เป็นการผ่านบอลของเอเดน อาซา และมาปิดท้ายนาทีที่ สามสิบเจ็ด มาเชโลก็ยิงลูกที่ สาม ให้กับมาดริดขึ้นนำที่ สาม ประตูต่อศูนย์ และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ เมื่อกลับลงมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลัง ดูเหมือนว่าเรอัลมาดริดจะผ่อนเกมลงไปนะครับ ทำให้ในนาทีที่ หกสิบ เออิบาตีไข่แตกไล่ขึ้นมาเป็น สาม ประตูต่อหนึ่ง จากการยิงของเปโตร บิกัส และก็เป็นการผ่านบอลของปาโป เดบาซิส ทำให้จบเกมเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเออิบา สาม ประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่ผลบอลของทุกคู่ในคืนวันอาทิตย์ คู่แรกแอตเลติก บิลเบาเสมอกับแอตเลติโกมาดริด หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาเรอัลมาดริดชนะเออิบา สาม ประตูต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายเรอัลโซเซดัดเสมอกับโอซาซูน่า หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง จากผลการแข่งขันของทุกคู่เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนลาลีกาล่าสุดเมื่อทุกทีมแข่งครบ ยี่สิบแปด นัดกันไปแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งจ่าฝูงยังคงเป็นบาร์เซโลนามี หกสิบเอ็ด คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่สอง เรอัลมาดริดมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับที่สาม เซบีย่ามี ห้าสิบ คะแนน อันดับที่สี่ เรอัลโซซิดัดมี สี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ห้า เกตาเฟ่ อันดับที่หก แอตเลติโกมาดริดต่างก็มี สี่สิบหก คะแนนเท่ากัน อันดับที่เจ็ด บาเลนเซียมี สี่สิบสาม คะแนน อันดับที่แปด บียาร์เรอัลมี สี่สิบเอ็ด คะแนน เท่ากับอันดับที่เก้า อย่างกรานาดา แต่ลูกผลต่างประตูดีกว่า อันดับที่สิบ แอตเลติก บิลเบา มี สามสิบแปด คะแนน มาดูกันต่อที่ครึ่งล่างของตารางคะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด โอซาซูน่า มี สามสิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบสอง เลบันเต้ มี สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบสาม เรอัลเบติส มี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบสี่ เรอัลบายาโดลิด อันดับที่ สิบห้า เดปอร์ติโบ อาลาเบส ต่างก็มี สามสิบสอง คะแนนเท่ากัน อันดับที่ สิบหก เออิบา มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เซลตาบิโก มี ยี่สิบหก คะแนน มาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับ อันดับที่ สิบแปด มายอร์กา มี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เลกาเนส อันดับที่ ยี่สิบ เอสปันยอน ต่างก็มี ยี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน มาอัปเดตกันต่อที่อันดับดาวซัลโวลาลีกาอันดับที่ หนึ่ง ยังคงเป็นลีโอเนล เมสซี่จากบาร์เซโลนา ยี่สิบ ประตู ตามมาด้วยอันดับที่ สอง คาริมเบนเจม่าจากมาดริด สิบสี่ ประตู ส่วนอันดับที่ สาม มีทั้ง สี่ คนนะครับ ลุยส์โซเลสจากบาร์เซโลนา ลูคัสเปเรสจากอาลาเบส โรเจอร์มาดี้จากเลบันเต้ และโมเรโนจากบาเลนเซีย ต่างก็ยิงไปที่ สิบเอ็ด ประตูเท่ากัน ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลลาลีกาที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ที่ผ่านมา ส่วนในนัดถัดไปจะเป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า ของฤดูกาล จะลงเตะกันในนัดกลางสัปดาห์ เราจะติดตามโปรแกรมแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ